อยู่นี่
คนหนึ่งครับ หนึ่งสองสามต่อรักทุกคนเลย
อ้าวเหรอ
อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค
โอเค
อ้าวเหลือต่อ
ครับ
คนเลือกมา
เอานี้ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อ
อะไรวะ ยังไม่ขึ้นเหรอ
มาแล้วฮะ
ไม่มา เลื่อนลงมาเลยครับเลื่อนลงครับ อุ้ยรูปไหน รูปนี้ได้ความกลมเกลียวดีนะ
ตอนแรก เฮ้ย นี่แล้วฉันเหมือนเข้าไปหาอะไร ฉันเข้าไปในรูอะไรสักอย่าง
โอ้ยมีรูปกับวันใหม่อีกแล้วเฮ้ยชอบรูปนี้อะ
อ่า
โอ้โห
รูปนี้เห็นถึงความพยายามถึงเราจะไม่เห็นเขาแต่ยังไงเขาต้องอยู่ในเฟรมเรา
ดูดิแต่ละคนเป็นเรื่องรูป
อ่
ให้ได้
เน่
า
ซอกหลืบ
นี่ครับ
ผมไม่เห็นความพยายามเลยผมเห็นไหล่คนนี้ใหญ่มากเลย
มดมิ้นมดมิ้น
ก็จริง
มดมิ้นอยู่ไหนจ๊ะ
เพราะอะไรเนี่ยครับ
อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ไหมครับคนนี้โอเคอ้าว
ไหนอ่ะ
คนนี้ฮะ
เอาเอา
อ๋อ
คนนู้นคนเดิม
คนเดิมคนเดิม
คนเดิม
คนเดิมให้ไหม คนเดิมให้ไหม เอาออกขอคนใหม่เนาะจะได้หลายๆคนมาเล่นกันนะ
อ๋อคนใหม่เนาะ ได้
สมหน้า
ไว้
เฮ้ย
เอ้า
ไปพูดเขาอย่างนั้นทำไม
เอา โทษ
เลื่อนมาหน่อยครับเลื่อนมาหน่อยครับ
เต๋อรูปแกก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยว
จะขึ้นไปลงมามันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ที่มันแบบเดิมเลยเหมือนอะไรติดปาก อันนี้ก็ได้ครับ
อะไรนะ
เห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนดี
อะไรเป็นก้อนครับ
ที่รูปที่เหมือนพี่กระแมเขาไปค้น
อ๋อ
คุณ
เข้าไป
<laughs>
หมู
หาอะไร
แมวเหมียวครับผม
หมูแมวเหมียว
หมูแมวเหมียวอยู่ไหม
หมูแมวเหมียว
อยู่ไหนฮะ
ฮะอยู่แล้วครับผมโอเคนู่นครับโอเคเชิญเลยครับเชิญครับ
เอาลงมาเลยลงมาเลย
หมูแมวเหมียวอยู่ไหนครับ
ทีมบอยมายังทีมบอย
ลงมาแล้ว
ทีมบอยมายังบอยยังอ๋อโอเคมาแล้ว
ไม่สิ่งที่ตลกคือผมมองคุณหมูแมวเหมียวผมเห็นพ่อกับแม่ผมยืนอยู่
โอเค อ้าวพ่อแม่
ไหนฮะ
เนี่ยยืนอยู่กลางเด็กนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่พ่อแม่สวัสดี
อ๋อนั่นคุณพ่อคุณแม่คุณเหรอครับ
พ่อกับแม่ยืนยิ้มอยู่
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับพ่อแม่เดี๋ยว
อ๋อ
จริงๆว่าจริงๆเหรอฮะ
มาเที่ยวเหรอครับ จริงๆเนี่ยพ่อกับแม่เขาจริง
จริงๆพ่อแม่เขาจริงๆ
โอเคครับ
พ่อแม่บอกมาว่าจะมา
ไม่ได้บอก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยเหมือนกัน ครับ
คือ
ครับ
เข้าใจแล้วทำไมเต๋อเป็นคนแบบนี้เข้าใจแล้ว
อ้าว
ขนาดพ่อกับแม่ก็ยังมาก็ไม่บอกเหมือนกัน
ครับ
นี่ค่ะคุณเกมของเราคือเป็นอย่างนี้เอาคุณมา
ครับ
อุปกรณ์มีมาเยอะแยะมากมาย
ครับผม
ครับ
ทำตามขั้น